ท่านประธานพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่เคารพทุกท่าน นับเวลาจากนี้ พิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ประจำปี 2566 ตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชปุระสืบสานประเพณีของพวงเหล่าชนคนลุ่มน้ำป่าสักจะได้เริ่มณบัดนี้ เพื่อความเป็นมงคล ความสุขสมหวัง ความสงบร่มเย็นยั่งยืน ความเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์พูนผล สะดวกปลอดภัย ความรักสามัคคีและความพร้อมเพรียงของชาวเมืองเพชรบูรณ์และพี่น้องปวงชนชาวไทยตลอดไป
ดูสิดอกไม้เป็นทางสวยมากเลยพี่ยา
ผลการเสี่ยงทายทิศ ที่จะกระทำพิธีดำน้ำครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทาย คำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่หนึ่งความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้บังเกิดความสำเร็จทั้งเศรษฐกิจการค้าขายและการอุตสาหกรรม นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูน มาสู่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทาย ทิศที่จะกระทำพิธีดำน้ำครั้งที่สองได้แก่ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่สองความว่า
ขออำนาจบารมีแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้เกิดผลความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา ชาวประชามีความศรัทธาเลื่อมใส ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดี จงบังเกิดมีแก่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทายทิศที่จะกระทำพิธีดำน้ำ ครั้งที่สาม ได้แก่ ทิศใต้ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่สามความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้และทันต่อเหตุการณ์อันเที่ยงตรง ดำรงอยู่ในความเสียสละและปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทายทิศ ที่จะกระทำพิธีดำน้ำครั้งที่สี่ ได้แก่ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่สี่ความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ฟ้าฝนแห่งเมืองเพชรบูรณ์ ได้ตกต้องเกื้อกูลตามฤดูกาล เพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทายทิศ ที่จะกระทำพิธี ดำน้ำครั้งที่ห้า ได้แก่ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐานในการดำน้ำครั้งที่ห้าความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งหลาย ปราศจากอันตรายและภัยธรรมชาติทั้งปวง จงลุล่วงสู่ความสงบร่มเย็นเป็นทวีคูณด้วยเถิด
ผลการเสี่ยงทายทิศที่จะกระทำพิธีดำน้ำครั้งที่หก ได้แก่ทิศเหนือ ผลการเสี่ยงทายคำอธิษฐาน ในการดำน้ำครั้งที่หกความว่า
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ส่งผลให้การคมนาคมตลอดสาธารณูปโภคทั่วไป มีความเพียบพร้อมทุกแห่งหน ส่งผลให้มีความสุขสะดวกสบาย จงบังเกิดแก่หญิงชายชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
บัดนี้การประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ศรัทธาเหนือกาลเวลาสู่พุทธบูชาแห่งอาเซียน ของชาวเมืองเพชรบูรณ์พิธีที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของผู้คนเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงโดยราบรื่นเรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์แล้วขอ